สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับพามาดูมันสำปะหลังครับ ใหญ่ยาวขาวอวบนะครับต้นอายุน้อยๆอยู่เลยครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงแล้วก็คนที่พาเรามาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสราวุฒิสินทุวรโรจน์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายสมศักดิ์ภูลำเนาครับ
พี่สมศักดิ์เจ้าของแปลงใช่ไหมครับ
ครับผม
แปลงนี้อยู่เขตตำบลอะไรครับ
ตำบลหนองปิง อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีครับ
อือหือนะครับแปลงมันของพี่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ทั้งหมดเลย สองร้อย ไร่ครับ
แล้วที่เรานั่งอยู่กี่ไร่ครับ
ตรงที่เรานั่งนี่อยู่ สี่สิบ ไร่ครับ
สี่สิบไร่
ครับผม
พันมันสำปะหลังพันอะไรครับ
เจ็ดสอง เกษตรเจ็ดสองครับ
เกษตรเจ็ดสอง
ครับผม
นะครับเมื่อกี้พี่วุฒิขุดนะครับให้เราดูสองหลุมครับ
นี่ครับ
นะครับอายุเท่าไหร่ครับพี่ศักดิ์
อายุเท่าไหร่พี่แปลงนี้มันอายุเท่าไหร่
สามเดือนครึ่งครับ
สามเดือนครึ่งนะนะครับไม่ใช่อายุพี่ศักดิ์นะอายุมันสำปะหลังนะ
ครับผม ครับ ครับผม
อายุมันสำปะหลัง
<laughs> นะครับสามเดือนครึ่งมาขนาดนี้ดีกว่าทุกปีไหมครับ
ดีกว่าทุกปีครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
เพราะใช้โฟทีฉีดพ่นทางใบครับ
ฉีดไปกี่ครั้งครับ
ฉีดไปสองครั้งครับ
ฉีดไปแค่สองครั้งเอง
ครับผม
อืมแต่ละครั้งที่ฉีดพ่นมีการเปลี่ยนแปลงของต้นและใบยังไงบ้างครับ
ใบจะเป็นมัน ต้นแข็งแรง หัวดกยาวใหญ่ เพราะจะเราจะดูทุกครั้งที่เราฉีด
นะครับ
เพราะจะจะเว้นระยะ คือว่า ยี่สิบ วันฉีดทิ้ง
อืมประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันฉีดครั้งหนึ่ง
ครับครับ
นะครับก็ถือว่าฉีดบำรุงอย่างต่อเนื่อง
ครับผม
นะครับนี่ครับพี่วุฒิมาเห็นมันสำปะหลังของพี่ศักดิ์เป็นไงบ้างครับ
ก็ประทับใจครับแล้วก็ดีใจกับพี่ศักดิ์ครับที่เห็นผลลัพธ์ออกมาดีแบบนี้ทั้งดอกใหญ่แล้วก็ยาวต้นอวบแข็งแรงครับซึ่งตอนนี้สูงท่วมหัวแล้วครับมันแค่สามเดือนครึ่ง
นะครับ
นะครับประทับใจครับ
โอเคนะพี่ศักดิ์ครับ
ครับผม
เห็นมันสำปะหลังของเราแบบนี้นะครับคิดว่าการใช้ โฟร์ทรี จะช่วยลดต้นทุนมากน้อยแค่ไหนครับ
ลดต้นทุนได้มากเลยครับ อยากจะให้ชาวเกษตรกรนะมาใช้ตัวนี้ครับ
อืมนะครับ
ลดต้นทุนได้มาก
ก็จะช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนได้มาก
ครับผม
แน่นอนว่าราคาผลผลิตเราควบคุมไม่ได้
ครับ
แต่เราสามารถควบคุมต้นทุนของเราได้เนาะ
ครับผม
นะครับโดยการเสริมด้วยฮอร์โมน โฟร์ทรี นะครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นอย่างที่เห็นครับนะครับความประทับใจของพี่สมศักดิ์มาเรียบร้อยแล้วครับมันสำปะหลังเพียงอายุสามเดือนครึ่งนะครับ
ครับ
พันเจ็ดสองครับเอาใจช่วยครับขอให้ผลลัพธ์เกิดขึ้นนะครับแบบนี้นะครับทุกๆแปลง
ครับผมครับ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่สมศักดิ์ขอให้นะครับประสบความสำเร็จจากการเก็บผลผลิตแล้วก็ลดต้นทุนด้วยวันนี้ผมณัฐพงษ์
ครับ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  ครับครับ
พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วปุ๋ยปุ๋ยทางทางดินที่ให้